How to สอนใช้ Adobe Firefly สร้าง Text to Image สร้างภาพกันดีกว่า บอกเลยว่าง่ายและฟรีแถมออปชันเยอะสุดๆ เป็นไงไปดูกันเลยครับ ใครหลายคนเนี่ยน่าจะใช้ Bing Image ในการสร้างภาพนะ แต่ภาพอ่ะมันจะออกมาสไตล์แบบนี้นะ แรก ๆ ก็สวยดีหลังๆ ก็ชักวันนี้นะครับผมก็เลยพามารู้จัก
เริ่มเบื่อ
Adobe Firefly นะ Generative เอ ไอ ฝั่ง Adobe เองนะ ซึ่งให้ทดลองใช้ฟรีนะครับ อยากรู้ว่าเป็นไงก็ลองใช้กันเลย แต่ที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอตรงคำว่า text to image นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการป้อน prompt ลงไปเหมือนทุกๆ ครั้งนะครับ แน่นอนนะ prompt รองรับภาษาไทยนะครับ แต่ผมจะป้อนเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะ cat orange happy sleep นะครับ เสร็จแล้วกด generate นะ
ก็จะปรากฏออปชั่นแบบนี้เลย
สามารถที่จะให้เราอ่ะเปลี่ยนโมเดลการเสนอภาพได้นะ อย่างตอนนี้ผมก็ใช้ Firefly Image สาม เรายังสามารถที่จะเปลี่ยนภาพนะ อย่างแบบนี้เห็นไหมสังเกตภาพจะออกมาเป็นแบบเนี้ย เราเปลี่ยนจาก square เป็น wide screen แบบนี้ก็ได้ ชอบแบบว่าที่เป็นแนว art อะเป็น photo ก็ยังได้นะครับ มีการกำหนดในส่วนของ composition ได้นะ ว่าให้ภาพเป็นแบบไหน reference ก็คือมีการอ้างอิงภาพจากภาพอะไร อย่างผมก็จะอ้างอิงจากภาพภาพนี้นะครับนะครับ ก็จะเป็นภาพแมวส้มตัวนี้นะ เนี่ยไฮไลท์เลยคือเราสามารถที่จะกำหนดเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้นะอย่างผมอ่ะกำหนด bokeh แล้วกันนะครับ เลือกโทนภาพได้นะผมเป็นพาสเทลแล้วกันถ่ายแมวนะครับ แสงก็กำหนดได้นะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะครับ แล้วมุมมองภาพครับ จะให้เป็น close up เป็นแบบไหนแล้วก็กด generate อีกครั้งนะครับ ตรงนี้แหละเขาก็จะปรับในส่วนของ option ได้มากกว่า Copilot นะครับนะครับ เราจะได้ภาพแมวที่แบบว่ามี bokeh อ่ะแล้วดูสวยแบบนี้เลยนะครับ สวยมาก ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะสำหรับใครที่ถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ